กลับมาติดตามกันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ของรายการ Smart Money เรียนละสู่การเป็นนักธุรกิจนะคะกับผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัล ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำธุรกิจนะคะจากทางด้านของศศินแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะกับรางวัล Bai Po Business Award by ศศินค่ะโดยบริษัทนี้นะคะได้รับรางวัลใน 3 มิติด้วยกันนะคะแล้วก็แต่ละมิตินั้นน่าสนใจทีเดียวค่ะ นั่นก็คือเรื่องของ innovation นะคะหรือว่าความคิดริเริ่มที่นำไปสู่การสร้างนวัตกรรมนะคะ มิติที่ 2 ก็คือ value creation นะคะการสร้างมูลค่า และมิติสุดท้ายก็คือ social responsibility ค่ะการปฏิบัติดีต่อสังคมนะคะกับบริษัทบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมจำกัดนะคะธุรกิจของเขาจะเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ Key Success Factor อยู่ที่ตรงไหน แล้วก็มีข้อคิดหรือเคล็ดลับอะไรที่อยากจะแบ่งปันให้กับนักธุรกิจท่านอื่นๆบ้างนะคะร่วมพูดคุยพร้อมกันกับทางด้านของนายแพทย์วีรฉัตร กิตติรัตนไพบูลย์กรรมการผู้จัดการบริษัทบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมจำกัดอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณหมอด้วยนะคะกับรางวัล Bai Po Business Award by Sasin ในครั้งนี้ค่ะก่อนอื่นให้คุณหมอเล่าถึงธุรกิจของเราก่อนนะคะบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมเรามีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเพื่อทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมก่อนเบื้องต้นค่ะ
ครับขอบคุณ ครับ ครับ ครับก็บรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เราทำขึ้นนะครับเราทำจากชานอ้อย
ค่ะ
นะครับเอาชานอ้อยที่เขาเหลือทิ้งนี่นะครับ
อืม
ซึ่งบ้านเราเป็นบ้านเกษตรอยู่ละนะครับเราเอาของเกษตรที่ไม่ได้ใช้ละเอามาทำเป็นบรรจุภัณฑ์เป็นถ้วยเป็นจานเป็นกล่องใส่อาหารเป็นแก้วนะครับซึ่งข้อดีของมันก็คือเราไปทดแทนบรรจุภัณฑ์ที่มีอยู่ในตลาดที่วันนี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นโฟมและพลาสติก
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับไอ้โฟมและพลาสติกเนี่ย ทางการแพทย์หรือจริงๆแล้วข้อมูลตรงนี้ก็ส่วนใหญ่คนทั่วไปก็พอรู้อยู่แล้วว่ามีปัญหาทั้งในเชิงสุขภาพและในเชิงสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ
นะครับโฟมทานไปเยอะๆเนี่ยผู้หญิงก็จะเป็นมะเร็งเต้านม ผู้ชายก็จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยเป็นมะเร็งตับและเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวด้วย
อืม ค่ะ จากการทานอาหารที่อยู่ในกล่องโฟม
ใช่ครับ
ค่ะ
คืออาหารที่เข้าไปในกล่องโฟมเนี่ยมันสามารถสารที่อยู่ในโฟมมันสามารถผ่านเข้าไปในอาหารเวลากินไปก็เหมือนกับกินข้าวผสมโฟม
อืม ผสมสารเคมีในโฟมไปด้วยอ๋อ
สารเคมีในโฟมไปด้วย มันก็เลยเป็นปัญหานะครับซึ่งเรื่องพวกนี้จริงๆในทางการแพทย์เรารู้มาพอสมควรละ
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่ามันยังไม่ค่อยมีอะไรมาทดแทน
ค่ะ
ลักษณะการใช้ชีวิตก็ยังใช้แบบใช้สะดวกนะครับก็ต้องพยายามหาอะไรมาแทนได้อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าเอ๊ะเราจะหาสิ่งที่มาทดแทนเพื่อดีต่อสุขภาพและดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะทำไมเราถึงเลือกชานอ้อยล่ะคะ
ครับ ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยในมุมของการทำเนี่ยมันมีอยู่หลายจุดที่เราคิดตั้งแต่แรกว่า
ค่ะ
จริงๆสมัยก่อนเคยมีคนชอบแป้งคิดว่าเอาแป้งมาทำนะครับก็คือแป้งปั้นเป็นก้อนแล้วก็ทำเป็น
อืม
จาน
ค่ะ
แล้วก็มาใช้นะครับซึ่งข้อดีก็เหมือนกันนะครับ
อือฮึ
ข้อดีก็คือดีต่อสุขภาพเพราะแป้งก็เป็นอาหาร
อืมปลอดภัยแน่นอน
นะครับดีต่อสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมก็คือแป้งสัก 3 เดือนเขาก็ย่อยหมดละ
อ๋อค่ะ
นะครับอย่างของเรานี่ 45 วันย่อยละนะครับ ทิ้งลงไป
อืม
45 วันก็ย่อยเลย
ค่ะ
คราวนี้ประเด็นของแป้งคือแป้งจะไม่ค่อยถูกกับน้ำ
อืม
เวลาใส่แป้งไปแล้วใส่น้ำร้อนไปเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวไปอาจจะกลายเป็น
ผสมแป้ง
ราดหน้า
<laughs> อาจจะมีความข้นอยู่ด้วย
<laughs> ผสมแป้ง ข้นๆอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า one third of the world เนี่ย1 ใน 3ของโลกเนี่ยยัง
อือฮึ
starving อยู่เลย ยังหิวโหยอยู่เลยทำไมคุณเอาอาหาร
อืม มาทำเป็นบรรจุภัณฑ์อื
มาทำเป็นภาชนะใช่ครับ
ม
แล้วเราก็เลยมองว่าเอ๊ะแล้วบ้านเราเป็นเกษตรอะไรที่น่าจะเหมาะสมแล้วก็อ๋อของเกษตรที่ไม่ใช้แล้วนี่น่าจะลอง
ค่ะ ค่ะ
เอามาทำดู
อือฮะ
ในมุมของชานอ้อยเราก็มาทำจริงๆเราฟางข้าว
อืม
ผักตบชวามายาลาบยักษ์อะไรพวกนี้จริงเราก็สามารถเอามาทำได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าความแข็งแรงเนี่ยอาจจะสู้อย่างชานอ้อยยังไม่ได้
อืม
และที่สำคัญที่สุดคือระบบโลจิสติก คือของพวกนั้นไม่มีใครรวบรวมให้เรา แต่ชานอ้อยมีโรงงานน้ำตาลอยู่ละเขาขนมารวมไว้เรียบร้อยพอรีดน้ำตาลออกแล้วก็ชานอ้อยมาใช้ต่อได้เลย
ค่ะ อื ม ค่ะก็ถือว่าสะดวกแก่การนำมาใช้งานต่อแล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะก็เลยนำชานอ้อยมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์
ครับก็เป็น สะดวก ต้นทุนลดลงด้วย <laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าต้องยอมรับว่าในเรื่องของการทำตลาดของทางด้านของบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมในช่วงแรกเนี่ย
ครับ
เราไปบุกตลาดในต่างประเทศก่อนทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ
ครับ ก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วในต่างประเทศเนี่ย perception ของคนในเรื่องของสุขภาพกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาถูกใส่มากันเยอะพอสมควรนะครับ
อืมค่ะ
เนื่องจากว่าเราทำภาชนะของชานอ้อยขึ้นมาเนี่ย ตัวไบโอชานอ้อยเองเนี่ยราคาเมื่อเปรียบเทียบกับตัวโฟมที่อยู่ในตลาดเนี่ยครับราคาอาจจะสูงกว่า
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ครับเนื่องจากว่า
มากกว่าเยอะไหมคะสัดส่วน
จริงๆก็บาทหนึ่งนะครับโฟมบาทหนึ่งเรา2
อ๋อ
บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ในกลไกการแบบนี้เนี่ยครับจู่ๆเราไปเพิ่มภาระให้ผู้ประกอบการเลยตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยในภาคบ้านเราอาจจะต้องใช้เวลา
อืม
เราต้อง educate คนให้เข้าใจว่าอ๋อชานอ้อยนี่มันดีกว่าจริงๆนะ
ค่ะ
เราหลังๆนี่เราเริ่มบอกได้ว่าอ๋อถ้าคุณใช้ชานอ้อยนะวันหนึ่งคุณใช้เพิ่มตังค์อีก10 บาทเนี่ย
อือฮึ
เดือนหนึ่ง300 บาท ปีหนึ่ง3,000 บาท10 ปี30,000 บาทเนี่ยยามะเร็งเข็มหนึ่งก็50,000แล้วนะ
ใช่ไม่คุ้มกัน
ใช่ครับไม่คุ้มกันเพราะนั้น
ใช้ชานอ้อยดีกว่า
ใช้ชานอ้อยดีกว่า แต่ในต่างประเทศเนี่ยเราเดินไปบอกพวกนี้ค่อนข้างง่าย
อืม ค่ะ
คือในเชิงของสุขภาพเขาก็รู้อยู่แล้วเอ้ใช้แบบนี้ดีกว่าโฟมและพลาสติกแน่ๆใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็ concern เรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยในต่างประเทศ
ใช่ แล้วก็ถ้าไปใช้เนี่ยอีก 45 วันมันย่อยเป็นปุ๋ยนะ อย่างเงี้ยไม่ต้องรอโฟมและพลาสติกซึ่งต้องใช้เวลาย่อยเป็นพันปี
ค่ะ อื
กว่ามันจะย่อย
ม
คือ2อย่างเนี่ยทำให้เราไปเนี่ยด้วยราคาที่สูงกว่านิดหน่อยเนี่ยเขารับได้ แล้วเขาคิดว่ามันดี
ค่ะ
แล้วบางประเทศในต่างประเทศเนี่ยในบางประเทศเนี่ยราคาเราถูกกว่าโฟมด้วย
อือฮะ อ๋อเหรอคะ
ครับเพราะว่าในประเทศอย่างเช่นสวีเดนเนี่ยผู้ผลิตโฟมเนี่ยต้องจ่ายค่ากำจัดโฟมด้วย
อืม
ผลิต 1 บาทเนี่ยค่ากำจัด 6 บาท นะครับเพราะฉะนั้นราคาเราไปที่นั่นเราก็จะถูกกว่า
ค่ะ
แต่ประเทศไทยเนี่ยเราผู้ผลิตยังไม่ต้องจ่ายค่ากำจัดนะครับในภาครัฐก็ยังตอนนี้
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ากำจัดขยะปีหนึ่งวันหมื่นกว่าล้าน
อื
ที่จ่ายทุกปีครับ
ม แล้วอย่างนี้การเข้าไปตลาดต่างประเทศในช่วงแรกเสียงตอบรับที่กลับมานะคะจากทางด้านผู้ประกอบการที่จำเป็นต้องใช้บรรจุภัณฑ์เหล่านี้ที่เขาเปลี่ยนเป็นชานอ้อยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ภูมิใจกับสิ่งที่เราทำนะครับเนื่องจากว่าพอเราเป็นตลาดต่างประเทศเนี่ยในหลายประเทศเนี่ยเริ่มเห็นว่ามี
ค่ะ
Product พวกนี้เกิดขึ้นในตลาด
อืม
แล้วก็ในบางประเทศเนี่ยถึงกับบังคับออกเป็นกฎหมาย
ค่ะ
ว่าต่อไปเนี่ยถ้าคุณจะใช้บรรจุภัณฑ์เนี่ยคุณต้องใช้บรรจุภัณฑ์อาหารที่ดีต่อสุขภาพ
อืม
นะครับในบางประเทศบอกพูดถึงเรื่องสุขภาพเยอะในบางประเทศบอกว่าต้องใช้บรรจุภัณฑ์อาหารที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับไม่ใช่ถึงมือแล้วทิ้งเนี่ยแล้วมันไม่ย่อยเพราะโฟมและพลาสติกใช้ประมาณ1,000
ค่ะ อืม
กว่าปีถึง 2,000 ปีแล้วทิ้งไปไม่ย่อยด้วยแล้วถึงมือ5นาทีนะครับ5 นาทีแล้วก็ทิ้งเลยแต่ถ้าเป็นของเราเนี่ยถึงมือ5นาทีทิ้งลงไปแล้วเนี่ยสิ่งนั้นหายไปละเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ด้วยอย่างเงี้ยครับแรงตอบก็จะดีกระแสของสังคมโลกก็เริ่มตอบสนองกับความคิดพวกนี้มากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ 45วัน อืม ค่ะ อืมพอไม่ว่าสิ่งแวดล้อมหรือสุขภาพทางด้านบรรจุภัณฑ์จากชานอ้อยตอบได้หมดเลยด้วยใช่ไหมคะแล้วถ้าถามถึงปริมาณชานอ้อยที่มีอยู่ในตลาดบ้านเราในปัจจุบันซึ่งเป็นวัตถุดิบหลัก
ใช่ครับ ครับ
เพียงพอต่อความต้องการในการผลิตบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมจากชานอ้อยในอนาคตด้วยหรือเปล่าคะ
ครับต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลอันดับ2ของโลก
ค่ะ
นะครับปริมาณชานอ้อยบ้านเราวันนี้ยังเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะ
อืม
ผมเข้าใจว่า 80% ของชานอ้อยบ้านเราวันนี้ยังไปเผา
ค่ะ
นะครับส่วนหนึ่งคือเผาเพื่อต้ม boiler ไปใช้ในการรีดน้ำตาล
อืมฮึ
ส่วนหนึ่งคือเอาเริ่มทำเป็น biomass ก็คือเอาชานอ้อยเนี่ยไปเผาเพื่อ generate ไฟฟ้าแล้วก็ขายไฟฟ้าให้ต่อกับภาครัฐอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งในภาวะปัจจุบันเนี้ยถึงแม้จะคนจะไปใช้กับการเผาเนี่ยแต่ถ้าเอาตรงนั้นเนี่ยมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์ก่อนเนี่ย
อือฮะ
เขาสามารถให้ได้ราคาในราคาที่เขาได้อยู่จะได้เพิ่มขึ้น
อื
นะครับแล้วจริงๆถึงแม้มาทำเป็นบรรจุภัณฑ์ชานอ้อยแล้วเนี่ยก็กลับไปเผาได้เหมือนเดิมนะครับ
ม ค่ะ อ๋อ
<laughs> ครับ จริงๆได้ประโยชน์อยู่เพิ่มขึ้นอีกหลายต่อด้วยครับ
ค่ะมันเป็น value added ให้กับสินค้าที่เป็นชานอ้อยด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
การแข่งขันของธุรกิจนี้ณปัจจุบันนี้ทั้งการเข้าไปตีตลาดในต่างประเทศนะคะ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในบ้านเราเองเนี่ยกระแสตอบรับณปัจจุบันเนี่ยน่าสนใจเพิ่มขึ้นแล้วหรือยังคะ
ครับต้องบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซนยุโรปโซนอเมริกาโดยเฉพาะญี่ปุ่นนะครับตอนนี้กระแสในเรื่องพวกนี้มาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อือฮึ
และด้วย บรรจุภัณฑ์เนี่ยมาจากธรรมชาติด้วยคือมาจากธรรมชาติจริงๆไม่ได้มีสิ่งปนเปื้อนอะไรเนี่ยการตอบรับพวกนี้ก็ดียอดขายเราก็เพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็ย้อนกลับมาถึงประเทศเราเริ่มจริงจังในประเทศมาสัก2ปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าในช่วงแรกๆ3ปีแรกเนี่ยเราไปในต่างประเทศค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อเรากลับมาประเทศเราก็เห็นว่าตัวเลขในประเทศตอนนี้ความสนใจของคนเริ่มขึ้นมากเยอะเยอะมากนะครับเยอะมากขึ้นเยอะเราเห็นว่าปัจจุบันนี้ธรรมศาสตร์ทั้งธรรมศาสตร์ก็ไม่ใช้โฟมละเปลี่ยนมาใช้ชานอ้อยละ
มากขึ้น ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จุฬาเราก็ไปคุยด้วยว่าทางจุฬาเนี่ยเราอยากให้เปลี่ยนเพราะว่านักศึกษาเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้และเข้าใจสิ่งพวกนี้ได้ง่ายนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนตอนนี้ในโรงอาหารจุฬาก็ไม่มีละไม่มีโฟมแล้วก็เป็นชานอ้อยละแล้วเราขยับขยายจากภาคการศึกษาเนี่ยไปในกลุ่มโรงพยาบาลซึ่งเราก็ห่วงการติดเชื้อไปในโรงพยาบาลด้วยนอกจากนั้นเรายังมองมุมของท่องเที่ยวซึ่งท่องเที่ยวก็เห็นว่า
อือฮึ ค่ะ อืม
แหล่งท่องเที่ยวหลายที่นะครับขยะเยอะมาก
ค่ะ
วันนี้เราก็ชวนกับทางบางแสนว่าเรามาทำชายหาดทั้งบางแสน 5 กิโลเนี่ยไม่มีโฟมดีไหมซึ่งทางบางแสนก็ตอบรับดีนะครับ
ค่ะ
วันที่ 1 ปีหน้าเนี่ยเป็นดีเดย์ของบางแสนว่าเราจะไม่ให้มีโฟม
อ๋อ มีโฟมอยู่แล้วที่หาดบางแสนอีกต่อไปนะคะ
อยู่แล้วที่หาดบางแสนครับอีกต่อไปครับ
ถือว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีมากขึ้นในประเทศไทยนะคะแล้วถ้าพูดถึงสิ่งที่เป็นวัตถุดิบเนี่ยเราใช้ชานอ้อย
ครับ
100% เลยหรือเปล่าสำหรับการทำบรรจุภัณฑ์1ชิ้นคะ
ครับเราใช้ชานอ้อยหนึ่งเรียกว่า
ไม่มี
99 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เรามีตัว
ค่ะ
binding ที่ต้องมาทำให้มันติดกัน
อื
ซึ่งเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น
ม
modified starch ก็คือเป็นกลุ่มแป้งที่ต้องเอามาเชื่อมให้มันติดครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเยื่อชานอ้อยหมดเลย
ค่ะอันนี้เราจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วใช่ไหมคะอ๋อเพราะฉะนั้นเราก็เป็นผู้ที่สามารถทำผลิตภัณฑ์บรรจุสินค้าจากชานอ้อยได้
ครับถูกต้องครับ ใช่
ใช่ไหมคะแต่เพียงผู้เดียวด้วยนะคะในโอเคค่ะถ้าพูดถึงรางวัลที่ได้รับบ้างนะคะ Bai Po Business Award by Sasin นะคะซึ่งเราได้รับใน
ใช่ครับ แต่เพียงพูดด้วยครับ ใช่ครับ ครับ อือฮึ
3 มิติด้วยกันนะคะนั่นก็คือทางด้านของ Innovation Value Creation แล้วก็ Social Responsibility อยากให้ทางด้านของคุณหมอนะคะพูดถึงความสำเร็จแล้วก็
ครับ
Key Success Factor กุญแจสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยคิดว่าเราได้รับรางวัลเกียรติยศผู้ประกอบการไทยในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ในมุมที่หนึ่งเราพูดถึง value creation ก่อนนะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่เห็นชัดมากก็คือว่าเราทำของที่ไม่ค่อยมี value เลยไม่ค่อยมีค่าเลยจากชานอ้อยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเรียกว่าแจกกัน
ค่ะ
พอรีดน้ำตาลเสร็จก็แจกกันละใครอยากได้ก็ไปเอาได้ ไม่ได้มีค่าอะไร
ส่วนใหญ่เขาเอาไปทำอะไรคะในอดีต
สมัยก่อนอดีตนี่เขาไปอาจจะผสมกับอาหารสัตว์บ้าง หรือไปเผา
อ๋อ
ไปเชื้อเพลิงบ้างอย่างเงี้ยครับในสมัยก่อน
เป็นเชื้อเพลิง ค่ะ อือฮึ
ซึ่งแทบไม่มีราคาพอเราทำเนี่ยราคามันเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเราส่งต่อราคานี้กลับไปถึงเกษตรกรได้เกษตรกรก็จะได้อะไรเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ
ค่ะ
ในมุมนี้แล้วเราก็ทำผลิตภัณฑ์ที่ ในเชิงของสร้างคุณค่าจากตัวชานอ้อยเองพอมันเป็นผลิตภัณฑ์ปุ๊บเนี่ยตัวมันเองเนี่ยมันสามารถใส่อาหารได้
อือฮึ
ค่อนข้างดีนะครับเรียกว่าดีเทียบเท่ากับพลาสติกได้เลย
อืม ค่ะทดแทนกันได้
นะครับ ทดแทนกันได้ สิ่งที่เราเติมเข้าไปนอกจากในมุมของที่ให้สุขภาพดีแล้ว ไม่มีสารก่อมะเร็งแล้ว no toxic แล้วนี่ครับเรายังเติมให้มันย่อยสลายได้ใน
ค่ะ
45 วัน
อืม
มากกว่านั้นก็คือว่าเราทำให้มันเข้าไมโครเวฟได้
อื
นะครับเราทำให้มันเข้าเตาอบได้
ม ค่ะ
ใส่ของร้อนๆก็ได้ ใส่ของเย็นๆก็ได้ซึ่งเป็น
ค่ะ
innovation อีกอันหนึ่งซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยกลุ่มบรรจุภัณฑ์เดิมเนี่ยทำพวกนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะอือฮึ
นะครับ ส่วน
นี่คือมิติแรก
นี่คือมิติที่1นะครับในมิติของเรื่องของ
ค่ะ
innovation เนี่ยเรามองเหมือนกันว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราอยากสร้างสรรค์อะไรก็ตามที่เอาไปใช้จะไปใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วเนี่ย
ค่ะ
การใช้ของมันเนี่ยต้อง simple ด้วย คือ innovation หลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในตลาดเนี่ยครับ
อืม
มัน ใช้ยาก
อืม
บางทีเป็น innovation แต่คนไปใช้จริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยง่ายต่อการใช้นะครับ
ค่ะ
แต่ผมว่าสิ่งที่ผมอยากให้เห็นมากกว่า innovation นะครับในสังคมโดยทั่วไปเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
innovation เป็นนวัตกรรม
อือฮึ
Product ที่เป็นนวัตกรรมเนี่ยสัก 3 ปี 5 ปีมันไม่ใช่นวัตกรรมละ
ค่ะไม่ใช่ของใหม่แล้ว
ครับมันเลยไปละไม่ใช่ของใหม่ละใช่ไหมครับสิ่งที่เราอยากเห็นในสังคมมากๆกับเป็นนวัตกร
คืออะไรคะ
คนที่คิดนวัตกรรม
อ๋อ
เพราะคนเนี่ยเขาจะคิดได้ต่อเรื่อยๆนะครับมันจะไม่จบมันจะไม่จบ
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเราปล่อยนวัตกรรมออกไปสักพักมันจะหายไป อย่างตอนนี้เราก็พยายามสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาต่อนี่คือมุมของนวัตกรรมนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนมุมที่ตกว่าเป็น CSR นะครับคือเรามองว่าสังคมทั้งสังคมเนี่ยวันที่เราทำเนี่ยเราคิดถึงเรื่องนี้เยอะพอสมควร
อือฮึ
นะครับตอนวันแรกที่เราคิดเนี่ยเราคิดเรื่องเนื่องจากถ้าตัวเองในจบทางด้านการแพทย์มาก่อนเนี่ยก็จะมองเห็นว่าเอ๊ะ
ค่ะ
โฟมและพลาสติกตั้งแต่สมัยเราเรียนเนี่ย เราก็รู้แล้วมันไม่ดีทำไมมันไม่ถูกเปลี่ยนไป
ค่ะ
พอเราเจอบรรจุภัณฑ์แบบนี้เนี่ยเรามองเห็นเหมือนกันว่าเอ๊ะเริ่มต้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ตัวเราเองได้ส่วนหนึ่งในเชิงของทางการแพทย์ว่ามันไม่มี
อืม
toxic นะเราน่าจะตอบโจทย์ในเชิงของ business ได้ว่ามันน่าจะอยู่ของมันได้นะด้วยสิ่งที่มันสามารถให้คุณค่ากับคนทั่ว
อืม
ๆ ไป
ค่ะ
เราน่าจะตอบโจทย์ของสังคมได้นะว่าสังคมได้รับไปเนี่ยคนที่รับไปก็ได้สิ่งดีๆเพราะดีต่อสุขภาพด้วย
ค่ะ
ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยดีต่อสังคมโดยรวมด้วย
ค่ะ อือฮึ
เราน่าจะตอบโจทย์โลกได้ เพราะโลกทั้งโลกเนี่ยเพราะว่าโฟมและพลาสติกก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกร้อน global warming ต่างๆ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นตัวนี้สำคัญ
อะฮะเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นณปัจจุบันด้วย
เป็นภัยธรรมชาติครับ เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยจริงๆ product เราเนี่ย ไม่ใช่เราไป CSR นะ product เรามันเป็นตัวของมันเองมัน CSR อยู่แล้ว
ค่ะ
คนอื่นอาจจะมาร่วมกับเราด้วยซ้ำไปเพื่อเอา product เราเนี่ยไป
อืม
CSR ต่อ เพื่อจะทำให้มันเกิดกับตรงนี้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยครบลูปของ3มิตินะคะ Innovation Value Creation แล้วก็
ครับ
Social Responsibility ด้วยนะคะ
ครับ
รางวัลที่ได้สำหรับ Bai Po Business Award by Sasin ในครั้งนี้มองว่าจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งในการทำธุรกิจให้กับเราหรือว่าพัฒนาการก้าวต่อไปสำหรับทางด้านของบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างคะ
ครับ ผมว่าอันที่สำคัญอันที่หนึ่งคือรางวัลเนี่ยช่วยให้เราได้ต้องบอกว่า เชื่อมั่น
อืม
ในสิ่งที่เราทำนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยได้รับการตอบสนองจากสาธารณะ ในมุมที่คนชื่นชม
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดี คือผมเชื่อว่า business ที่มันจะดีได้เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 อย่าง อันที่หนึ่งคือ คนที่ทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็น product หรือ service เนี่ย
ค่ะ
ต้องทำให้ product หรือ service ออกมาเหนือความคาดหมายของคนได้ระดับหนึ่งนะครับ
อื
คนถึงจะอยากจำอันที่
ม
2 คือเราต้องมีแรงดึงดูดคนดีๆมาอยู่กับเราได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อันที่ 3 ก็คือว่าเราต้องได้รับการตอบรับความไว้วางใจความมั่นใจจากสาธารณะ
ค่ะ
บอกเราว่าเฮ้ยอย่างนี้เขาเชื่อมั่นเราถึงจะเดินต่อได้
อะฮะ
Bai Po Award เป็นตัวหนึ่งที่บอกเราเลยว่าสาธารณชนเนี่ยเริ่มเห็นเริ่มมองเห็นเริ่มมั่นใจในสิ่งที่เราทำแล้วทำให้เราก้าวต่อไปข้างหน้าได้
อืม ค่ะ
ครับ
คุณหมออยากฝากอะไรให้กับนักธุรกิจท่านอื่นๆหรือใครก็ตามที่กำลังอยากทำธุรกิจนะคะเพื่อที่เขาจะได้มีเคล็ดลับและแนวทางในการทำธุรกิจให้เติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนโดยเป็นผลดีต่อสิ่งรอบข้างไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมหรือว่าผู้คนโดยเฉพาะทางด้านของการสร้างสิ่งที่ดีให้กับสังคมในระยะต่อไปด้วยค่ะ
ครับก็เรียกว่าทางพิธีกรก็สรุปได้อย่างดีนะครับคือจริงๆคือสิ่งที่เราอยากทำก็คืออย่างที่ท่านพิธีกรสรุปเนี่ยครับก็คือว่า
ขอบคุณค่ะ
เรามองว่าการทำธุรกิจต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราจะมองเป็นเพียวธุรกิจดูแต่ตัวเงิน ดูแต่ธุรกิจที่เราจะทำเพื่อทำเงินอย่างเดียวไม่ได้ละ
ค่ะ
เราต้องดูตัวเองดูสังคมรอบๆดูสิ่งที่รอบตัวเราเพราะว่าวันต่อไปข้างหน้าเนื่องจากการสื่อสารทุกตอนนี้มันเร็วมาก
อือฮึ ค่ะ
แล้วถ้าเราทำอะไรที่ดีเนี่ยคนก็จะช่วยเราบอกว่ามันดียังไง
ใช่ค่ะ
เราทำอะไรที่ไม่ดีคนก็ช่วยกันบอกเหมือนกันว่าเราไม่ดียังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดินไปข้างหน้าเนี่ยเราต้องมองข้างๆถ้าเรานอกจากช่วยตัวเองได้เราช่วยคนข้างๆได้ด้วยช่วยสังคมได้ด้วยช่วยกรอบใหญ่ของโลกได้ด้วยเราเปลี่ยนมันได้ครับและอยากให้
ใช่ค่ะ อือฮึ อืม อืม
SME ทุกคนเชื่อว่าเราทำได้
ค่ะ
นะครับมันอาจจะต้องมีอุปสรรคบ้างแต่ถ้าเรามุ่งมั่นแล้วก็ฝ่าฟันกับมันเนี่ยมันจะผ่านมันไปได้และทำได้ดีด้วยครับ
ก้าวต่อไปที่วางไว้ของบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมคืออะไรคะ
คือเรามองไว้ว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากสิ่งที่เราทำอยู่ซึ่งตอนนี้เราตอบโจทย์เรื่องสุขภาพตอบโจทย์เรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับแอปพลิเคชันในการใช้ที่เราบอกว่าเข้าไมโครเวฟได้เข้าเตาอบได้ก็เราก็ผ่านมาแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังมองต่อว่าเราจะทำยังไงกับเกษตรไทยที่มีอยู่
อืม
เราตอนนี้พยายามทำบรรจุภัณฑ์ที่สามารถใส่ผลไม้นะครับและผลไม้นั้นอายุยืนขึ้น
ค่ะ
ในการใส่และกำลังพัฒนาต่อว่าตอนนี้มันใส่อยู่อย่างมะม่วงทุกวันนี้เด็ดมาแล้ว15วันมันจะเริ่มเน่า
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
ถ้าเราเอาใส่ในบรรจุภัณฑ์เราแล้ว30วันมันค่อยเน่า
อื
อย่างเงี้ยครับคนก็สามารถใช้ตรงนี้ภาคเกษตรไทยก็จะสามารถทำเงินได้เยอะขึ้นเพราะว่าต้นทุนในการที่ของมันจะเน่าเนี่ยลดลง
ม ค่ะ
ของเสียมันก็จะน้อยลงอย่างนี้เป็นต้นครับ
คุณผู้ชมคิดเหมือนดิฉันหรือเปล่าคะว่าตอนนี้เราเห็นนักนวัตกรนั่งอยู่ตรงนี้แล้วด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เคยหยุดคิดเลยนะคะกับคุณหมอที่เป็นผู้ริเริ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะนำสิ่งที่ถือว่าเป็นขยะไปแล้วด้วยกับชานอ้อยนะคะกลับมาสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างน่าสนใจเป็นประโยชน์นะคะทั้งกับทางด้านของผู้บริโภคสุขภาพสิ่งแวดล้อมสังคมนะคะแล้วก็สร้างเป็นทางด้านของธุรกิจที่แท้จริงให้เกิดขึ้นได้เป็นเม็ดเงินที่น่าสนใจแล้วก็ได้รับการตอบรับแล้วนะคะทั้งจากต่างประเทศและในประเทศรวมทั้งรางวัลที่อยู่ตรงหน้านี้ก็ถือเป็นหนึ่งเครื่องการันตีที่สำคัญด้วยนะคะต้องขอเอาใจช่วยคุณหมอด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมแบ่งปันเคล็ดลับในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะกับทางด้านของนายแพทย์วีรฉัตรกิตติรัตนไพบูลย์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมจำกัดขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์หน้านะคะเรายังมีอีกนะคะสำหรับบริษัทที่ได้รางวัล Bai Po Business Award by Sasin ที่จะมาร่วมแบ่งปันมุมมองในหลากหลายมิติแบบนี้รอติดตามกันได้ค่ะส่วนตอนนี้เวลาของรายการ Smart Money หมดลงแล้วนะคะดิฉันศิรัถยา แซ่ซิวและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามเราทิ้งท้ายกันด้วย Smart Quote เช่นเคยวันนี้สวัสดีค่ะ
When people use credit cards, they are often spending money they don't have on things they don't need to impress people they don't even like. เมื่อคนเราใช้บัตรเครดิต เขามักจ่ายเงินที่ไม่มีไปกับสิ่งที่ไม่ต้องการ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนที่ไม่ชอบหน้าด้วยซ้ำ เทวิส สไมลีย์